สวัสดีครับอาจารย์สุรเดชครับ เป็นไงบ้างครับในคลิปที่ผ่านมา แล้วครั้งล่าสุดนี้เราแยก มาตรา หกสิบหก เจ็ดสิบหก ทวิ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ทวิให้ ให้เราเคลียร์นะครับ แม้กระทั่งมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งประมวลรัษฎากร พูดถึงเรื่องของฐานภาษีเงินได้นิติบุคคล พูดถึงในเรื่องของ ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ย ถ้าเราเคลียร์เรื่องฐานภาษีได้ สิ่งต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เราเอาไปออกงบถูกไหมพอเราออกงบการเงินเนี่ยในชีวิตเราก็จะไปเจอ หกสิบห้า ทวิ หกสิบห้า ตี เราก็จะไปเจอรายจ่ายต้องห้าม เพราะฉะนั้นตอนที่ท่านอาจารย์ แต่ละท่าน นะครับ ที่เขาเรียกอะไรนะ วิพากษ์หลักสูตรออกมา พอวิพากษ์หลักสูตรออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยขมวดเป็นเป็น section ที่สี่นะครับ ซึ่งใน section ที่สี่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสอง section section ที่สี่กับ section ที่ห้าซึ่งจะเห็นว่าเราจะคุยภาษีก็ได้ใครบ้างเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีพอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็คุยในเรื่องของการเสียภาษีเงินได้ที่ผลจาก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 มันก็คือฐานอะไรจากที่เราบอกมีสี่ฐาน แล้วก็ตัวที่ผมไฮไลท์สีแดงให้นะ อาจารย์สุเดชเล็กแจ้งเนาะไฮไลท์สีแดงให้คือรายการที่ไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายตามประมวลสรรพากรไอ้ตรงรายจ่ายนั้นก็น่าจะสนุกพอควร เพราะว่าถ้าเรามองไปเนี่ยไอ้ห้าสิบหกทวิ มีถึงสิบห้าตัว ห้าสิบหกตีมีถึงยี่สิบตัว และแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อหาหรือมีประเด็นคงไปช้าๆทีละหัวข้อเช่นกัน ตรงนั้นก็อีกเกือบยี่สิบคลิป ผมว่าน่าจะสนุก อันนี้ผมอยากจะขออนุญาตจบคลิปที่เรื่องของฐานภาษีก่อนนะครับ จริงๆมันมีอีกเยอะนะ ถ้าพูดถึงฐานภาษีจริงๆเราคุยกันตั้ง สี่ห้า วันเลย เพราะผมเคยบรรยายเรื่องฐานภาษีสี่วันติดครับ เพราะแล้วแต่ละฐานเนี่ยแต่ละคนก็ยังสงสัยว่าเอาอาจารย์ตรงนี้เราต้องหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายไหมนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าแต่ละคนคงคงเข้าใจทั้งหมดทั้งปวงแหละนะครับว่าไอ้ฐานมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมไปทวนตรงนี้อีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ เพื่อให้ท่านชัดเจนขึ้น ในเรื่องของตรงนี้ขออนุญาตทวนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของฐานภาษีที่ที่มันมีผลต่อการที่เราจะคิดว่ามันจะต้องมีภาษีเงินได้นิติบุคคลณที่จ่ายหรือเปล่า มันภาษีเงินได้นิติบุคคลณที่จ่ายกับภาษีหักณที่จ่ายเนี่ย ถ้าเรามองสองคำนี้มันจะต่างกันนะ มันจะต่างกัน แต่ลักษณะวิธีการมันเหมือนกัน จะพูดยังไงให้เข้าใจครับ บางคนก็พูดตรงนี้เป็นภาษีณที่หักณที่จ่ายไปเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูในภาษากฎหมาย ไปดูในแบบไม่ว่าจะเป็นแบบที่เราพูดถึงเนาะ ภกดห้าสี่ ภกดห้าสอง ห้าห้า เราจะเห็นว่ามันพูดถึงภาษีเงินได้นิติบุคคลณที่จ่าย แปลว่าเราหักไว้เป็นภาษีของบ้านเรานะ เป็นภาษีของประเทศไทยนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นอีกทีนะครับ ผมบอกแล้วว่า จริงๆอ่ะถ้าเรามองกันเนี่ยมันจะมี ฐานอยู่กี่ฐานนะเดี๋ยวขอไปทวนเรื่องฐานกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้กลับมาตรงนี้ได้ชัดเจนนะครับซึ่งฐานตรงนี้เรามีทั้งหมดอยู่สี่ฐานเป็นการสรุปทวนนะสี่ฐานคือฐานกำไรสุทธิ ฐานรายได้หรือรายรับเนาะฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย อีกฐานนึงคือฐาน เงินได้ที่จ่ายจาก หรือในประเทศไทยนะครับฐานที่สี่คือฐานการจำหน่ายกำไรเห็นไหมครับมีสี่ฐานเราไม่ได้พูดถึงฐานตรงฐานที่บอกว่าเป็นมาตราเจ็ดสิบเอ็ดที่เหมาเนาะฐานอัตราร้อยละห้าของรายได้ก่อนหักรายจ่ายใดๆตรงนั้นเป็นที่ท่านส่งเอกสารไม่ครบเอกสารไม่สมบูรณ์ไม่ทำเอกสารหรือสรรพากรเห็นว่าท่านไม่ให้ความร่วมมือตรงนั้นอาจจะใช้ มาตราเจ็ดสิบเอ็ดเรื่องของฐานอัตราร้อยละห้าของ เงินได้ก่อนหักรายจ่ายอันนั้นเป็นฐานพิเศษเราพูดแค่สี่ฐานพอนะครับฐานกำไรสุทธิฐานรายรับก่อนหักรายจ่ายฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศฐานการจำหน่ายกำไรสุทธิเรายกตัวอย่างไปเยอะแยะแล้วเราคิดว่าท่านก็น่าจะเข้าใจไปหลายตัวแล้วซึ่งฐานกำไรสุทธิแน่ละเราต้องยื่นแบบอะไรครับภกดห้าสิบ ภกดห้าสิบเอ็ดกลางปีคือห้าห้าหนึ่งปลายปีคือห้าสิบซึ่งกลางปีเนี่ยเราจะสิ้นสุดก็คือมกราถึงมิถุนาแล้วยื่นในเดือนสิงหาสองเดือนภายเขาเรียกอะไรหกเดือนแล้วนับได้อีกสองเดือนแต่ถ้าเป็นภกดห้าสิบเนี่ยภกดห้าสิบคือภาษีสิ้นรอบเนาะหรือสิ้นปีหรือปลายปีตรงนี้เรายื่นนับไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับจากวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีสมมติถ้าเราเป็นรอบปีปฏิทินก็คือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็จะตกประมาณวันที่เท่าไหร่สามสิบพฤษภาอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นขึ้นอยู่กับเดือนเดือนกุมภาซึ่งมียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าอ่ะ นะแล้วก็ส่วนในเรื่องของฐานที่รายรับหรือรายได้ก่อนหักรายจ่ายเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของอะไรรายได้จากการขนส่งซึ่งตรงนี้ไอ้ขนส่งเนี่ยกรุณาเข้าใจอย่างนี้นะถ้าเป็นนิติบุคคลต่างประเทศ ประกอบกิจการขนส่งตามมาตราหกสิบเจ็ดแหละต่างประเทศนิติบุคคลตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศประกอบธุรกิจ ขนส่งระหว่างประเทศไอ้ซึ่งขนส่งตรงนี้เป็นขนส่งระหว่างประเทศนะตามมาตราหกสิบเจ็ดเนี่ยตรงนี้เราก็มาแยกต่อว่ามันเป็นการขนคนหรือขนของถ้าขนคนนะเราให้เก็บ สามเปอร์เซ็นต์ ภาษีนะอัตราร้อยละสามเฉพาะค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บในประเทศ แต่ถ้าเป็นขนของนะเราก็เรียก สามเปอร์เซ็นต์ จากค่าธรรมเนียมที่ขนของออกจากไทยออกจากประเทศไทยเห็นไหมอันนี้เฉพาะกิจแล้วแบบที่ใช้ยื่นคือแบบภกดห้าสิบสองและยื่นภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับจากวันสิ้นรอบเหมือนภกดห้าสิบเลย ส่วนในเรื่องของอีกตัวนึงก็คือในในในฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายมีสองตัวหนึ่งในเรื่องของขน ขนส่งถูกไหมเรื่องตัวนึงที่เราบอกก็คือมูลนิธิสมาคมครับที่ไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นองค์กรสาธารณกุศลเนาะจากรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็มาดูว่าตรงนี้ฐานที่เราจะมาคิดอ่ะการคำนวณอ่ะเราใช้อะไรรายได้ รายได้ทั้งหมดเลยซึ่งไม่รวมซึ่งไม่รวมอยู่สามตัวก็คือค่าลงทะเบียนค่าบำรุงเงินหรือทรัพย์สินที่เขาบริจาคเงินหรือทรัพย์สินที่เขาให้โดยเสน่หาสามตัวนี้ไม่ ต้องเอามารวมเป็นฐานภาษียกเว้นนะเพราะฉะนั้นรายได้อื่นที่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้พอเราคัดกรองรายได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็ไม่แยกต่อว่าเออที่คัดออกมาเนี่ยเป็นสี่สิบวงเล็บแปดไหมหรือเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่แปด ถ้าเป็นสี่สิบวงเล็บแปดตรงนี้เราจะหักอัตราร้อยละสองแต่ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่สี่สิบวงเล็บเออไม่ใช่ถ้าสี่สิบวงเล็บแปดเราจะหักอัตราร้อยละสองถูกไหมแต่ถ้าเป็นประเทศประเภทอื่นที่ไม่ใช่แปดเนี่ยเราจะหักอัตราร้อยละสิบแบบที่เราใช้นำส่งตรงเรื่องมูลนิธิกับสมาคมคือแบบภกดห้าห้าเห็นไหมครับตรงนี้ก็เหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบวันผ่านไปสองฐานละสรุปให้นะฐานที่สามเป็นเรื่องของฐานที่เงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศซึ่งเราก็บอกว่าเป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศมิได้เข้ามาประกอบประกอบกิจการในไทยและมีเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบวงเล็บสอง สาม สี่ ห้าหรือหกไม่ว่าจะจ่ายจากหรือในประเทศเนาะตรงนี้ตามมาตราเจ็ดสิบนะครับก็ให้หักหน้าที่จ่ายอัตราร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หักหักภาษีเงินได้หน้าที่จ่ายอัตราร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นถ้าเป็นเงินปันผลตามมาตราสี่สิบวงเล็บสี่วงเล็บขอไข่ให้หักอัตราร้อยละสิบแบบที่ใช้ยื่นแบบที่ใช้นำส่งคือแบบภกดห้าสี่ตรงนี้ต้องยื่นภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ เอ่อท่านจะเอ่อสิ้นเดือนของที่ท่านจ่ายไป สมมติจ่ายเดือนกุมภาใช่ไหมสิ้นเดือนปั๊บก็นับไปเจ็ดวันก็เหมือนอารมณ์กับภกดสามห้าสามที่เราหักหน้าจ่ายนำส่งแต่ขยายได้เหมือนกันแปดวันอารมณ์นั้นนะอันนี้เป็นฐานที่สามคือฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศส่วนฐานที่สี่คือฐานจำหน่ายกำไร นะครับฐานจำหน่ายเงินกำไรไอ้ฐานจำหน่ายเงินกำไรแปลว่าอะไรตรงนี้เอ่อเราเขาเข้ามา นิติบุคคลที่ ที่จะจ่ายเนี่ยเขาเข้ามาประกอบการแล้วก็มีเงินได้หรือเข้ามามีตัวแทนแล้วก็มีเงินได้หรือกำไรเขาได้เงินกลับไปตรงนั้นในรูปแบบของเงินที่เป็นกำไรที่จะจ่ายออกไปต่างประเทศเนี่ยให้หักอัตราร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแบบที่ใช้เหมือนเดิมครับภงดห้าสี่นะครับจึงก็ตรงนี้ก็จะยื่นเหมือนกันคือภายในวันที่เจ็ดอันนี้เป็นสี่ฐานที่ที่เราต้องเข้าใจผมสรุปให้ฟังเนาะในเรื่องของฐานที่เราคุยกันตามทั้งหมดเดี๋ยวต่อไปเราจะคุยเรื่องของรายจ่ายกับรายจ่ายต่างๆตามหกสิบห้าทวีหกสิบห้าตีตามที่เราไฮไลท์ตรงนี้นะเนี่ยเราคุยกันครบแล้วการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจากฐานกำไรการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจากฐานรายรับก่อนหักรายจ่ายการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจากฐานเงินที่จ่ายจากหรือในประเทศการเสียภาษีเงินได้จาก การจำหน่ายกำไรไปต่างประเทศ สี่จุดสอง สี่จุดสี่ สี่จุดห้า และ สี่จุดหก เราพูดกันไปหมดแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ สี่จุดสาม นะครับ ในตอนถัดไปในคลิปถัดไป คลิปนี้ผมต้องไปก่อน สวัสดีครับ